สวัสดีครับวันนี้คลิป Unbox สั้นๆนะครับ ได้พัสดุมาใหม่ๆเลยนะครับ จาก J&T Express มาถึงแล้วอะไรไม่รู้ จริงๆรู้แล้วนะครับ ดูในปกคลิปได้เนาะนี่คือของที่ส่งมา Unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลย สั่งของชิ้นนี้มาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์แป๊บเดียว ส่งเร็วมากครับร้านนี้สั่งจาก Shopee เนาะเป็นร้านขายเกมเก่า มาดูซิว่าผมสั่งอะไรไปนะนี่ตัดเลย Unbox พึบพึบพึบเรียบร้อย คลิปสั้นๆวันนี้นะครับ Unbox นี่พร้อมจะดูหรือยังครับ มาแล้ว และนี่คือ Call of Duty Modern Warfare 3 นั่นเองนะครับ เป็นแผ่น PlayStation 3 บอกเลยว่าหาไม่ยากนะครับ ใน Shopee มีเพียบ โดยเฉพาะนี่เป็นปก US อเมริกานะครับ เรท M for Mature 17 บวกนะครับ ตามเรทเกมสำหรับผู้ใหญ่เล่นเท่านั้น แต่ตอนเด็กเราเล่นกันทุกคน จริงไหมเอามาดูหน้าปกกันนะครับ นี่หน้าปก Call of Duty Modern Warfare 3 จะเป็นรูปนี่ทหารถือปืน โทนจะออกสีขาวกับเขียวนะครับ ด้านหลังนี่เป็นแบบนี้จะมีคำอธิบายภาคต่อจาก Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ ผมมีครบทุกภาคแล้ว ตอนนี้มาดูข้างในกัน โอ้ แผ่นสวยมาก นี่ครับ มีคู่มือมาให้ด้วยนะสำหรับคนที่เก็บแผ่นเก็บสะสมแผ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือคู่มือ และตัวแผ่นเป็นยังไงผมขอดูเช็คก่อน อุ้ยใสเลยขาวมากใสมากนะครับนี่ไม่มีริ้วรอยเลย ถือว่าประสบความสำเร็จในการซื้อออนไลน์นะ เอามาดูคู่มือด้านในกันนะครับ ตัวกล่องสวยงามคู่มือแบบนี้ นี่ Call of Duty ข้างในก็จะมีวิธีการเล่นวิธีการเล็งนะครับ มันก็จริงๆไม่ค่อยมีอะไรนะข้างในไม่มีรูปไม่มีภาพไม่มีสีอะไรที่แบบเห็นเลยเป็นประมาณนี้แต่ถ้าพอมันมีแล้วพอมันครบแล้วมันรู้สึกดีมากเลยนะสำหรับคนที่เก็บแผ่นแบบผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบเก็บแผ่นมาก สะสมแผ่นเกมนะแผ่นนี้ด้านข้างลืมให้ดูด้านข้าง สวยงามนะครับ แผ่น Call of Duty Modern Warfare 3 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เกมนี้นะครับ มันขายวางขายปีอะไรนะ 2011 เหรอ 2011 นะครับ Call of Duty ภาคนี้ปี 2011 นะ ซึ่งก็ก่อนเจน PlayStation 4 ประมาณสัก 2 ปี Play 4 ออกประมาณปี 2014 เนาะ นี่ 2011 2011 ก็อีก 2 ปีก็ Play 4 ก็ออกแล้วครับ อ้าว แค่นี้ Call of Duty Modern Warfare 3 เดี๋ยวเอามาให้ดูครบ 3 ภาคดีกว่า เอาละดังนั้นตอนนี้ผมมีครบแล้วนะครับ ทั้ง 3 ภาค Call of Duty Modern Warfare ภาค 1 ภาค 2 นี่ ภาค 1 จะออกสีเขียว สีเขียวแบบนี้ ภาค 2 ก็ ไอภาค 2 นี่สีเหลืองเนาะ แล้วก็ภาค 3 ก็สีเขียวขาวเหมือนกัน แต่ว่าภาค 1 เนี่ย ปกเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นของโซนยุโรปมั้ง 16 บวกโซนเอาญี่ปุ่นนี่โซน 2 นี่ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ จะเป็นปกภาษาอังกฤษ โซน 2 นะ อันนี้โซน 1 โซน 1 นะครับ ก็จะมีผลต่อเรื่องของความรุนแรงนะครับ แล้วก็เล่นได้ก็โอเค 2 3 ครบแล้วครับ 3 ภาค Call of Duty 3 ภาคแล้ว เย้ เยี่ยมมากเลย สายสะสมนี่ถือว่าต้องมีนะครับ ไปดูได้ Shopee ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกัน ต้องบอกว่าราคาไม่แพงนะ แผ่น Play 3 เดี๋ยวนี้ไม่ถึง 300 ไม่เกิน 400 เอาผมพูดอย่างนี้ แผ่นที่หาง่ายๆ พวก Call of Duty แบบเนี้ยประมาณ 400 บาทครับเอาครบแล้ว 3 ภาค เยี่ยมไปเลย นี่ เอ้า ก็เจอกันสัปดาห์หน้ามีอะไรมาให้ดูอีก ก็จะเอามาให้ดูนะครับ ส่วนตอนนี้สวัสดีครับ